ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำเจ้าพระยามีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับผีพลายน้ำ ผีเฮี้ยนที่คอยหลอกหลอนผู้คนที่เดินเรือยามค่ำคืนเชื่อกันว่ามันเป็นวิญญาณของชายหนุ่มที่จมน้ำตาย เพราะถูกคนรักหักหลังเขาเคียดแค้นจนไม่อาจไปเกิดได้และเฝ้ารอวันที่จะได้แก้แค้นคืนหนึ่งขณะที่เรือขนข้าวของล่องผ่านโค้งน้ำอันเงียบสงบท่ามกลางสายหมอกที่ลอยอ้อยอิ่งคนแจวเรือได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นมาจากใต้น้ำเหมือนเสียงคนร้องครวญครางและเสียงน้ำกระเพื่อมแรงผิดปกติ อย่าไปมองนะ ลุงแสงคนเก่าแก่ในหมู่บ้านเตือนลูกเรือ แต่เด็กหนุ่มคนหนึ่งกลับอดไม่ได้ที่จะหันไปดูทันใดนั้น ร่างซีดขาว ผมยาวเปียกโชกโผล่ขึ้นจากน้ำดวงตาแดงก่ำจ้องมองมา ก่อนจะพุ่งขึ้นจากน้ำคว้าตัวเด็กหนุ่มลงไปพร้อมเสียงกรีดร้องชาวบ้านเชื่อว่าใครที่หันไปมองมัน จะถูกดึงลงไปเป็นเหยื่อเพิ่มขึ้นทุกปี